สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับกับฟ้าครึ้มๆนะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 25 เดือนสิงหาคมนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนตกลงมา บ่อยขึ้นนะครับผมสำหรับภาคอีสานนะครับ บางจังหวัดก็ท่วมไปแล้วนะครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยในช่วงหน้าฝนนะครับ ผมก็จะใส่เป็นสูตรเสมอนะครับผม สูตรเสมอเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับช่วงหน้าฝนก็จะมี ไนโตรเจนที่สูงนะครับเพราะว่าน้ำฝนที่ตกลงมาก็มีไนโตรเจนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราควรงดปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูงนะครับก็ ควรใส่เป็นสูตรเสมอนะครับ อย่างอินทรีย์เคมีก็555นะครับผมนะครับตา อะไรก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับผมไม่ได้มาขายปุ๋ยขายยานะครับผมก็จะมาบอกเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยช่วงหน้าฝนนะครับผมก็จะงด ปุ๋ยตัวหน้าที่สูงนะครับ สำหรับหน้าฝนก็ใส่เป็น สูตรเสมอนะครับ ก็จะเน้นไปที่ ฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับสำหรับช่วงหน้าฝนนะครับถ้าใส่สูตรตัวหน้าสูงปุ๊บนะครับ มันจะทำให้กิ่งทุเรียนนั้นย้อยลงมานะครับมันย้วยนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็งดตัวหน้าสูงไปก่อนนะครับก็ควรใส่สูตรเสมอนะครับ ก็พามาชมทุเรียนในยามเช้าๆนะครับวันนี้ก็ ไม่มีแสงแดดนะครับในช่วงเช้านะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับผมนะครับ ใส่ไปแล้ว กี่วันทุเรียนถึงจะได้กินนะครับก็ มันบอกไม่ได้นะครับผมนะครับก็คือ ขึ้นอยู่กับ ความชื้นแล้วก็ สภาพอากาศนะครับผม ถ้ามีแสงแดดอ่อนๆนะครับเขาก็จะกินได้เร็วนะครับสังเคราะห์แสงได้เร็วนะครับเพราะว่า ปากใบพืชจะเปิดในช่วงที่มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ ในยามเช้าๆนะครับผมนะครับ สำหรับผมก็ใส่1 เดือนนะครับ ทุก15วันหรือ1เดือนนะครับก็ควรใส่น้อยๆนะครับไม่ควรใส่เยอะนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ เพราะว่าเราจะใส่อยู่ ตลอดนะครับก็ทำให้ดินมีสารอาหารอยู่ตลอดเวลานะครับ ในเมื่อ เขาพร้อมนะครับผมในเมื่อต้นเขาพร้อมเขาก็จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับใส่ไปแล้ว ทุเรียน จะกินได้วันไหนจะกินได้เมื่อไหร่ สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับก็ต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะว่า เราใส่ลงไปแล้วปุ๊บนะครับมันก็จะไปละลายนะครับมันก็จะไป ละลายก่อนนะครับเป็นธาตุอาหารนะครับสำหรับ ธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปนะครับเป็นปุ๋ยนะครับ เขาก็จะเคลื่อนย้าย ได้ ในช่วงที่มีความชื้นนะครับแล้วก็ พืชมันจะดูดในช่วงที่ปากใบเขาเปิดนะครับในช่วงที่มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตอบไม่ได้ว่าใส่ไปแล้วกี่วันทุเรียนถึงจะได้กินนะครับตอบไม่ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศนะครับ ความชื้นแล้วก็แสงแดดนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้ว ทุเรียนไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุเรียนไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือนะครับ ในเมื่อที่มี อากาศที่พอเหมาะ แต่ว่าทุเรียนก็กินไม่ได้ก็คือนะครับ ดินนะครับผมก็คือดินนะครับ ดินอาจจะเป็นกรดนะครับผมดินอาจจะเป็นกรดนะครับ ก็คือใส่ไปแล้วนะครับ ความเป็นกรดของดินนั้นมันก็จะบล็อกธาตุอาหารอยู่นะครับไม่ปลดปล่อยนะครับ ก็ทำให้ธาตุอาหารเคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับก็ มันนะครับมันบำรุงดินนะครับก็ให้ใส่ฮิวมิกนะครับผมนะครับ ให้ใส่ฮิวมิกลงไปนะครับเพื่อเป็นการปรับสภาพดินนะครับ ปรับค่า pH ของดินนะครับปรับโครงสร้างของดินนะครับสำหรับ ฮิวมิกนะครับผมช่วยได้เยอะนะครับผมนะครับสำหรับ ท่านใดที่ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วทุเรียนไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ ให้ใส่เป็นฮิวมิกนะครับช่วยนะครับ เพื่อเขาจะได้ไปปรับสภาพกับ พื้นดินนะครับทำให้ดินมี ค่า pH เป็นกลางได้นะครับผมนะครับแล้วก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้ดีนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วทุเรียนไม่มีความแตกต่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ให้ใส่ในช่วง อากาศเปิดนะครับผมก็เรียกว่าอากาศเปิดนะครับอากาศที่มีแสงแดดอ่อนๆนะครับเป็นฟ้าที่โล่งนะครับ ก็ให้ดูสภาพอากาศนะครับในวันที่ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่า เราใส่ลงไปแล้วมันก็จะ ตกค้างอยู่ในดินนะครับถ้าฟ้าไม่เปิดนะครับอากาศปิดนะครับ ก็ให้ดูอากาศด้วยนะครับผมนะ อาจจะ ดูพยากรณ์อากาศนะครับผมนะครับก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยจะละลายได้ดีในนะครับดินที่มีความชื้นแล้วก็ ทุเรียนจะนำไปใช้ได้ก็เมื่อ อากาศที่เปิดนะครับผมอากาศที่มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็พามาชมสวนนะครับในยามเช้าๆนะครับ นี่ต้นนี้ ก็ฟื้นจากป่วยนะครับก็ฟื้นจากอาการป่วยนะครับเป็น ที่ ขาดน้ำเมื่อ ฤดูแล้งที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับเขากำลังฟื้นตัวนะครับ ส่วนผมก็ปุ๋ยไม่ขาด1เดือนนะครับผม ไม่ขาด1เดือนนะครับก็ดูสภาพอากาศนะครับในวันที่จะใส่นะครับ เพราะว่าเราใส่ไปแล้วก็อยากให้เขาได้กินเลยนะครับ ก็ใส่น้อยๆนะครับผมนะครับใส่น้อยๆเพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันการ ตกค้างอยู่ที่ดินนะครับ ก็ให้พืชนำไปใช้ได้หมดนะครับ เราใส่น้อยๆแต่ว่าใส่บ่อยๆนะครับผมนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ จะใส่เป็น อินทรีย์นะครับสลับกับเคมีนะครับในสวนของผมนะครับอินทรีย์สลับกับเคมีนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ควบคู่กันไปนะครับ สำหรับเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับบางท่านนะครับผมบางท่าน บอกมานะครับบอกมาว่า ยอดเดินแล้วให้ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูยอดนะครับผมนะครับไม่จำเป็นต้องดูยอดดูใบนะครับก็ใส่ตามรอบ ของเราได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราดูสภาพวันที่เราจะใส่นะครับแค่นั้นเองนะครับ ให้มีอากาศที่มันเปิดนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิป แนวทางดีๆนะครับมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนตกลงมาเยอะนะครับเราก็ควรเน้น เป็น สูตรเสมอไปก่อนนะครับผมสูตรเสมอก็ จะช่วยในการบำรุงต้นบำรุงใบนะครับบำรุง กิ่งก้านให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับสำหรับ การ ใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับผมนะครับ การใส่ปุ๋ยทุเรียน ก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมก็ มาฟังมาดูเป็นแนวทางได้นะครับผมนะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเก็บไว้ดูนะครับ เพื่อ จะได้นำมาศึกษาหาความรู้นะครับในส่วนของตัวเองนะครับนำไปปรับใช้ในส่วนของตัวเองได้นะครับผมนะครับสำหรับช่องของผมก็จะนำเสนอในแบบ ฉบับของชาวสวนด้วยกันนะครับไม่มีหลักวิชาการอะไรเยอะมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ การ ใส่ปุ๋ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใส่ในช่วงเช้าๆนะครับผมปุ๋ยใส่ในช่วงเช้าๆนะครับ ใส่แล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มๆนะครับเพื่อละลายปุ๋ยนะครับ ธาตุอาหารมันก็จะก็อย่างที่บอกไปแล้วครับผมนะครับก็ต้องรอแสงแดดนะครับผมปุ๋ย ก็จะขึ้นสู่ลำต้นได้นะครับผมนะครับเมื่อปากใบเขาเปิดนะครับเขาก็จะ ดูดธาตุอาหารขึ้นมาได้นะครับผมนะครับ แล้วก็ จะเข้าสู่กระบวนการนะครับการคายน้ำแล้วก็การดูดธาตุอาหารนะครับของ ต้นทุเรียนต่อไปนะครับในเมื่อที่มีอากาศที่เหมาะสมนะครับ ก็บอกไม่ได้นะครับผมว่าใส่ไปแล้ว กี่วันทุเรียนถึงจะได้กินนะครับก็บอกไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับผมครับประมาณนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับผม